สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ก็ต้องบอกว่าวงการอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับก็สามารถผลิตเองได้นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับและวันนี้เนี่ยผมอยากจะพาทุกคนไปดูผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะงงแล้วก็ไม่เคยเห็นเช่นกันและนี่ก็คือเป็นนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ของคนไทยเลยฝีมือของคนไทยนะครับคือ เอ ไอ เนี่ยเราเห็นแต่ว่าเราแบบเออสอบถามข้อมูลนู่นนั่นให้มันทำงานแต่ใครจะไปคิดว่าคนไทยสามารถทำให้ เอ ไอ นะครับ เช็คกลิ่นได้ก็คือดมกลิ่นได้อะเช็คกลิ่นได้ให้ได้มาตรฐานเหมือนแบบเป๊ะๆอะทุกคนอันนี้คือจึ้งมากนะทุกคนก็เป็นเทคโนโลยีสำคัญในอุตสาหกรรมอาหารนะทุกคนแล้วก็เครื่องดื่มนะต้องบอกว่าเป็นฝีมือของคนไทยเรียกได้ว่าเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์นะอันนี้คือสุดยอดมากๆเลยทุกคนและคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณช่อง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับไปรับชมกันเลยทุกคนจะว้าวขนาดไหนไปดูกัน
นี่คือหน้าตาของเทคโนโลยีที่เรียกว่าจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Nose หรือเรียกสั้นๆว่า
ว้า ว
e-nose เป็นอุปกรณ์ที่จำลองการทำงานคล้ายการดมด้วยจมูกของมนุษย์
E-Note
แต่ว่าจุดเด่นก็คือมันสามารถเปลี่ยนข้อมูลกลิ่นให้กลายเป็นฐานข้อมูลดิจิทัลที่สามารถ้นำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ
โอ เยี่ยม
ซึ่งการดม การจำแนก และการวิเคราะห์กลิ่น ถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการทำงานที่จำเป็นสำหรับในหลาย ๆ อุตสาหกรรม อย่างเช่น
อ่า
อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มอุตสาหกรรมน้ำหอม
อ่า
ไปจนกระทั่งการใช้งานที่เกี่ยวข้องกับด้านสิ่งแวดล้อม อย่างการมอนิเตอร์ก๊าซที่ปล่อยออกจากโรงงาน
อืม
ตัวจมูกอิเล็กทรอนิกส์ก็คือตัวอุปกรณ์ที่มาช่วยเรียกว่านักดมแล้วกันนะครับ เพราะว่าในอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีอาชีพนักดมอยู่แล้วเกือบทุกอุตสาหกรรม
สุดยอด
เช่นพวกน้ำหอมเครื่องดื่มบรรจุภัณฑ์อะไรอย่างนี้ต้องมีการควบคุมกลิ่นทั้งหมดนะครับ ซึ่งปกตินักดมเนี่ยต้องใช้คนที่มีความสามารถในการรับรู้กลิ่นค่อนข้างดีนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะดมได้
อืม
เขาต้องมีการ test ก่อนว่าสามารถที่จะแยกกลิ่นได้ไหมนะครับ
อ่า
แล้วก็รับรู้กลิ่นได้ระดับไหนนะครับ ถึงจะมาเป็นนักดมได้
ซึ่งในอดีตการทดสอบกลิ่นในโรงงานอุตสาหกรรมต้องใช้แรงงานคนอย่างน้อย
อืม
สี่ถึงห้า คนค่ะ แล้วก็ต้องพบกับข้อจำกัดหลายอย่าง อย่างเช่นจำนวนกลิ่นที่ดมได้ต่อวัน ความคลาดเคลื่อนของกลิ่น หรือว่ากลิ่นที่มีความซับซ้อน ซึ่งคนไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน
เรียกว่ามีความซับซ้อนคนก็จะแยกไม่ออกใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็การที่จะ train คนคนหนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลา แล้วก็ถ้าเขาไม่สบายขึ้นมาเขาทำงานไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วก็วันหนึ่งเขาอาจจะดมได้แค่
อ่า
สิบถึงสิบห้า ตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ จมูกก็จะล้าใช่ไหมครับ
ขณะที่การนำเข้าเทคโนโลยีจมูกอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศต้องใช้ต้นทุนสูงถึงหลักล้านบาท
โอ
และการซ่อม้แซมก็ทำได้ยากค่ะ เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายสูง เพราะว่าเป็นผู้ผลิตที่อยู่ในต่างประเทศ
อืม
ด้วย pain point เหล่านี้จึงทำให้เกิดการพัฒนาจมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-nose โดยบุคลากรคนไทยจาก
โอ้
เอ็ม ยู ไอ Robotics บริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการวิเคราะห์กลิ่นด้วยประสาทสัมผัสอัจฉริยะ
โอ้โห
ที่ใช้หลักการทำงานของเซ็นเซอร์ร่วมกันหลายตัว และส่งประมวลผลผ่านซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นเอง โดยใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์ จำแนกคุณสมบัติของกลิ่น รวมถึงสามารถแสดงผลในรูปแบบของรายงานและกราฟได้
สุดยอดทุกคนเอ้ย
คือเราเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีด้าน Sensory เอ ไอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเสริมความสามารถเสริมทักษะให้กับ เอ ไอ เก่งขึ้นให้เทียบเท่ากับ มนุษย์เรานี่แหละ โดยเฉพาะทางด้านการรับรู้เรื่องกลิ่น แล้วก็รสชาติ ซึ่งปัจจุบัน เอ ไอ ยังไม่มีทักษะด้านนี้นะครับ เราก็เลยมุ่งเน้นเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่จะไปเสริมศักยภาพตรงนี้ การทำธุรกิจต่างๆ ก็จะเรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกัน
โดยเทคโนโลยีที่ประกอบกันเป็นจมูกอิเล็กทรอนิกส์มีหลักๆ
นี่
สาม ส่วนค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือการออกแบบ Sampling and Headspace หรือระบบนำพากลิ่นจากตัวอย่างไปสู่เซ็นเซอร์ เพื่อให้เกิดการตรวจวัด ซึ่งระบบนำพากลิ่นจะต้องมีการควบคุมสภาวะต่างๆ อย่างเช่นอุณหภูมิ ความชื้นของตัวอย่างกลิ่น และทำให้การไหลของกลิ่นคงที่ เนื่องจากว่ามีผลต่อการวิเคราะห์ข้อมูลของเซ็นเซอร์ส่วนที่ สอง ก็คือระบบชุดเซ็นเซอร์ตรวจจับกลิ่น ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามประเภทของกลิ่น อย่างเช่นก๊าซมีกลิ่น ก๊าซที่ไม่มีกลิ่น จนกระทั่งก๊าซพิษ ซึ่งหลังจากจับกลิ่นได้แล้วค่ะ เซ็นเซอร์ก็จะแปลงกลิ่นเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า หรือที่เรียกว่ากระบวนการ Data Expression และส่วนที่ สาม ก็คือการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมประมวลผลและวิเคราะห์กลิ่น ที่สามารถแปลงสัญญาณไฟฟ้ามาเป็นข้อมูลดิจิทัลได้ โดยจะแบ่งเป็นโปรแกรมควบคุมตรวจสอบกลิ่น และโปรแกรมเปรียบเทียบกลิ่น สามารถแสดงผลในรูปแบบของกราฟสำหรับการวิเคราะห์ได้ ซึ่งในส่วนของโปรแกรมเนี่ยแหละค่ะที่มีการเทรน เอ ไอ ให้เข้ามาช่วยด้วย
อันนี้จะเป็นโมเดลเราเรียกว่าเป็นโมเดลกระเป๋าหิ้วหรือ
ว้าว
portable ครับก็คือมันดีไซน์สำหรับให้สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้เช่นเราต้องการไปตรวจวัดที่หน้างานก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าเราต้องการจะเอาเครื่องเนี่ยไปดมให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยกลิ่นของเรามันยังเหมือนเดิมเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยมันจะเหมาะตัวเครื่องประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆใช่ไหมครับก็จะมีส่วนของเซ็นเซอร์ที่เราติดตั้งอยู่ภายในก็จะมีชุดเซ็นเซอร์มีห้องวัดกลิ่นที่เราดีไซน์มาเฉพาะ
โอ้ สุดยอด
ค่ะ
ครับแล้วก็มีระบบนำพากลิ่นอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของขวดที่ใช้ในการวัดครับเราแค่เอาตัวอย่างใส่ในขวดนี้
โอ้โฮ
ค่ะ
แล้วก็ต่อเข้าเครื่องครับแล้วก็ตั้งค่าโปรแกรมเครื่องมันจะดูดกลิ่นเข้าไปวัดแล้วก็บันทึกข้อมูลอัตโนมัติแล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ใช้ประมวลผลข้อมูลครับก็อันนี้ก็ปัจจุบันเราจะติดตั้งบนระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows ครับก็สามารถที่จะติดตั้งได้กับเครื่องไม่จำเป็นต้องเป็นจอข้างในเครื่องก็ได้สามารถที่จะเป็นโน้ตบุ๊กทั่วไปก็ได้ครับก็สามารถที่จะใช้วิเคราะห์ข้อมูลได้
โอ้โฮสุดยอดมากอะทุกคนเอ๊ย
อย่างตัวนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดเท่าไหร่คะข้างใน
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพื้นฐานก็จะมีเซ็นเซอร์แปดตัวเรา customize มาให้มันครอบคลุมกลิ่นอย่างเช่นกลุ่มแอลกอฮอล์กลุ่มคีโตนกลุ่มเอสเทอร์อะไรเงี้ยครับต่าง
แล้วถ้าใช้งานทำยังไงคะ
ๆครับก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของตัวผงกาแฟบดนะครับอย่างเช่นเราอยากรู้ว่ากาแฟเนี่ยโปรไฟล์กลิ่นเป็นยังไงเราก็แค่ชั่งน้ำหนักที่ปริมาณประมาณหนึ่งอย่างเช่นปกติใช้ประมาณยี่สิบกรัมต่อตัวอย่างนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็แค่
ค่ะ ก็จะเป็นผงเป็นของเหลวเป็นแก๊สก็ได้
อ่าใช่ ก็ ข้อดีของ eNose ก็คือมันสามารถที่จะวัดตัวอย่างที่เป็นเป็นฟอร์มของมันได้เลยไม่ต้องไปแบบเตรียมตัวอย่างอะไรวุ่นวาย
จุดเด่นของ eNose ก็คือสามารถตรวจวัดตัวอย่างได้ทั้งในรูปแบบของของแข็ง
สุดยอด
ของเหลว หรือว่าก๊าซค่ะ หรือเพื่อให้เห็นภาพได้มากขึ้น มีอีกหนึ่งตัวอย่างของการใช้งานจมูกอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือการดมกลิ่นนมค่ะ
ตัวนมเนี่ยจะมีโจทย์อยู่ประมาณว่านมมันใกล้เสียหรือยังปกติเราอาจจะรู้ได้ด้วยการดมใช่ไหมครับถ้ากลิ่นมันเปรี้ยวเกิดขึ้นชัดเจนเนี่ยเราจะรู้ได้แต่ว่าถ้ากลิ่นมันแบบเลื่อมเลื่อมอะไรเงี้ยครับบางทีคนจะบอกไม่ได้ครับเราก็เลยต้องมีการเก็บตัวอย่างนม
อืม
ที่เป็น benchmark ไว้ว่าอันนี้เป็นกลิ่นนมที่ยังกินได้ เราจะเก็บตัวอย่างกลิ่นนมที่มันเสียแล้วอย่างเงี้ยครับในหลายๆ condition ครับแล้วก็พอเราได้ Data Set ขึ้นมาเนี่ยเราสามารถเอา Data Set ชุดนั้นเนี่ยมา train เป็นโมเดล เอ ไอ ขึ้นมาได้ว่าเป็นโมเดลสำหรับการ
ว้า วสุดยอด
คิว ซี คุณภาพนม ต่อไปเวลาเรามีนมจากที่ไหนมาเนี่ยเราให้เครื่องมันดมเนี่ยมันก็จะตอบออกมาได้ว่ากลิ่นเนี้ยยังโอเคอยู่หรือไม่โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆ
ขณะที่การใช้งานจมูกอิเล็กทรอนิกส์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือสถานีตรวจวัดกลิ่นแบบออนไลน์ที่สามารถทำได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ
ประยุกต์ใช้งานได้ในหลายอุตสาหกรรม
้
ทางด้านปศุสัตว์ สิ่งแวดล้อม และโรงงานอุตสาหกรรม โดยประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์ในการตรวจวัดกลิ่นดิจิทัล เซ็นเซอร์วัดฝุ่น เซ็นเซอร์วัดก๊าซ เซ็นเซอร์วัดความเร็วและทิศทางลม เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น ซึ่งจะส่งข้อมูลแบบไร้สายผ่านเครือข่าย ไอ โอ ที ค่ะ
สามารถพูดได้ว่าเทคโนโลยีเราตัวจมูกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆทั้งในประเทศแล้วก็แถบประเทศบ้านเราด้วย
มีประเทศไหนที่เขาใช้งานของเราอยู่บ้างคะตอนนี้
ก็จะมีที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็มีที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มี ตรงนี้จะเป็นการมอนิเต้
โอ
อร์ลูกค้าเราทั่วประเทศนะครับที่ใช้บริการสถานีตรวจวัดกลิ่นอยู่
ค่ะ ก็คือตัวนี้
ใช่ครับ เราก็จะเห็นข้อมูลลูกค้าว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน แล้วสถานะของตัวเครื่องเนี่ยยังทำงานปกติหรือเปล่า ถ้ามีความผิดปกติเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ action แบบทันทีเลย
โอ
ซึ่งหน้าจอแดช้บอร์ดนี้นะคะมีไว้เพื่อให้ผู้พัฒนาสามารถดูแลการบริการได้อย่างทั่วถึงทันท่วงที
สุดยอด
หากมีสถานะสีแดงเกิดขึ้น ก็หมายถึงว่ามีค่ากลิ่นที่เกินมาตรฐาน จะมีการแจ้งเตือนผ่านข้อความไลน์หรือว่า Telegram ให้ผู้ใช้งานทราบและทำการแก้ไขต่อไป ขณะที่ทางฝั่งผู้ใช้งาน ในการใช้งานก็จะมีการแปลผลของสถานีออกมาในรูปแบบของตัวเลขและกราฟิก ซึ่งจะทำให้เห็นภาพสองมิติในการแพร่กระจาย และเห็นความเข้มข้นของกลิ่นด้วยค่ะ
สุดยอด
ตอนนี้ business model ที่เราโฟกัสอยู่จะเรียกว่า Smell as a Service ซึ่งจะมีทั้งรูปแบบการขายการเช่าเครื่องนะครับ Service ทางด้านการให้บริการด้านซอฟต์แวร์ หรือแม้กระทั่ง Service ด้านที่ปรึกษาแล้วก็มี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีลูกค้าที่ใช้บริการตัวเครื่องเราเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย unit ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงที่ต่างประเทศก็มีอยู่นะครับ แล้วก็จำนวนลูกค้าเนาะตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยก็มีจำนวนลูกค้ามากกว่า สามร้อย ราย
โอ้ สุดยอดทุกคน ผมว่าไปได้ยาวๆเลยแหละ
ข้อจำกัดใช่ไหมครับ คือปัจจุบันเนี่ยเรามีความท้าทายจากบางอุตสาหกรรมที่ต้องใช้ทักษะสูงในเรื่องของการดมกลิ่น ยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมน้ำหอม คือว่าน้ำหอมเนี่ยเขาจะมีความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
นะครับ ซึ่งบางทีอ่ะความแม่นยำอ่ะมันอาจจะไม่เท่ากับ specialist เฉพาะทางจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังอยู่ใน stage ที่สามารถใช้งานได้ แต่เรากำลังพัฒนาให้มัน มีความสามารถเทียบเท่ากับมนุษย์
สำหรับในอนาคตนะคะ ผู้พัฒนามุ่งเป้าไปที่ สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือการพัฒนาจมูกอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถติดตั้งได้ในอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นติดตั้งในเครื่องฟอกอากาศเพื่อมอนิเตอร์กลิ่นภายในห้อง
อืม
ใน angle ที่สองเนี่ยก็คือเรา
สุดยอด
ตั้งเป้าไว้เราจะพัฒนาในเรื่องของ Foundation Model ในด้านของกลิ่นและก็รสชาติ เพื่อที่จะให้นักพัฒนาหรือว่าลูกค้าทั่วไปเนี่ยสามารถเอาโมเดลที่เกี่ยวกับกลิ่นหรือว่ารสชาติเนี่ยเอาไปใช้ต่อยอดในด้าน เอ ไอ ได้ในอนาคต ใน angle ที่สามก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแพลตฟอร์มของเราขึ้นมานะครับแพลตฟอร์มการให้บริการในเรื่องของโมเดลทางด้านกลิ่น และก็รสชาติ และอาจจะมีโมเดลอื่นๆตามมาในอนาคต ก็จะมีสามเป้าหมายนี้นะครับที่เราจะพัฒนาต่อไป
จมูกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า
โอ้
e-Nose นี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวอย่างของการพัฒนานวัตกรรมโดยคนไทย ที่ผสานการทำงานของเทคโนโลยีหลายอย่าง ทั้ง ไอ โอ ที เซนเซอร์ ไปจนถึงปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเข้ามาช่วยสนับสนุนการดำเนินงานของผู้ประกอบการตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ไปจนถึงโรงงานขนาดใหญ่ในหลากหลายอุตสาหกรรม เพื่อให้มีผลิตภัณฑ์คุณภาพที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศได้มากขึ้นค่ะ
เป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับ คือเครื่องนี้เนี่ยผมเองก็เพิ่งได้เห็นในข่าวนี่แหละทุกคน เป็นอะไรที่มันแบบเปิดโลกมากทุกคน ไม่คิดว่าเครื่องอุปกรณ์เนี่ยจะมีแบบตรวจกลิ่นได้ สามารถจับกลิ่นได้ว่าเออกลิ่นแยกแยะนู่นนี่นั่นนะ ซึ่งตามที่เขาทำเลยผมว่า อ่าบริษัทนี้น่าจะไปได้ยาวๆเลยนะทุกคน เพราะว่ามันตอบโจทย์กับกลุ่มอุตสาหกรรมอาหาร กลุ่มอุตสาหกรรมที่ผลิตแบบว่า ของใช้อะของกินนะทุกคน เออ นั้นมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยทุกคน โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า โอ้ คงไม่พูดอะไรเยอะแล้วทุกคน คือเก่งจริงๆอะนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ